สวัสดีครับ อันนี้เราก็อยู่กับช่องงานออนไลน์ออดอย V1 นะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ คลิปวันนี้จะทำขึ้นเพื่อแนะนำสินค้านะครับ อันนี้เราก็อยู่กับ EP ที่ 97 นะ กับ OKX พอร์ต 850 US นะ หลังผ่านไป 5 วันนะ ที่ BTC หรือ Bitcoin แตะแสนดอลลาร์นะ พอร์ต OKX เนี่ยเราก็ จากแถวๆ69 นะ 69 นะ มาเป็น 398 99 เนี่ยแหละนะ แล้วก็กลับมาอยู่แถวๆ270 US นะ ตอนนี้นะ ก็ นี่นะ ก็จากที่สูงสุดช่วงปีใหม่จริงๆมันประมาณ 1,925 นะ แล้วก็เนี่ยนะ ก่อน 5 วันที่ Bitcoin จะขึ้นนะ แตะแสนนะ ก็พอร์ตก็อยู่ประมาณ 69 นะ นี่นะ นี่ก็ช่วงเวลาก็วันที่ 8 นะนี่นะวันที่ 8 เนี่ยนี่ราคา Bitcoin ก็ 99 แล้วก็แตะแสนหนึ่งนะ อ่ะมาดู พอร์ตกันสักเล็กน้อยนะ อ่ะพอร์ตล่าสุดก็ขึ้นมานิดนึงนะขึ้นตามตลาดขึ้นมานะ ตามตลาดนี่นะก็วันนี้ก็ยังไหลต่อนะนี่นะก็ขึ้นจากตั้งแต่69 ไป 389 นะ 98 นะแล้วก็ยืนแถว284 US นะก็ ในพอร์ตที่เหลือนะเมื่อคืนก็ปิดไปหลายตัวนะ เมื่อคืนก็ปิดไปหลายตัวอยู่นะนี่นะก็ ตอนนี้ยังเหลือ HBAR Dogecoin GMT ARB ADA นะแล้วก็ Crypto.com แล้วก็เหรียญอสังหา PRCRL แล้วก็ชิบะแล้วก็ Luna นั่นเองนะอ่ะ เมื่อคืนเราก็ปิดไปกี่ตัวแหละเมื่อคืนเราก็ปิดไปหลายตัวอยู่นะ มาดูสักหน่อย มาดูต้องเทรดกันเมื่อคืนเราก็ปิดไปค่อนข้างหลายตัวอยู่นะอ่ะมาดูวันนี้ก็จริงๆปิด XRP ก็พอได้กำไรอยู่นะ ประมาณสัก5ลงทุน5 US ตอนนี้ก็15 US จริงๆก็ไม่อยากปิดนะแต่เห็นมันอาจจะลงแรงนะแล้วก็ อันนี้เพิ่งปิดไปสักพักเลยนะ ตัว อันนี้ตัวอะไรนะตัว หมูเด้งนะหมูเด้งนะตัวปิดปุ๊บดีดเลยนะแต่หมูเด้งทำเราได้กำไรแล้วก็ EOS นะจริงๆก็พวกนี้ก็ขาดทุนเล็กน้อยนะ ARB ก็ปรับพอร์ตแล้วก็อันนี้แตกในตัวนี้แตกนะ PRCL เนี่ยแตกนะ แล้วก็ GMT จริงๆปิดไปแล้วนะก็เปิดใหม่แล้วก็ OND นะอันนี้ก็ปิดไปแล้วก็เมื่อวานนะ ก็หลายตัวนะวันนี้ตังในพอร์ตแล้วก็เหลือ ประมาณเท่านี้นะโอ้280แล้ว ราคา Bitcoin ตอนนี้ก็อยู่ประมาณเนี่ย130,000นะเห็นคนบอกว่ามันถ้าหลุด102,000มันก็จะมีโอกาสหลุดไปถึง 95,000อะไรอย่างงี้นะแต่ว่ามันก็ยังไม่หลุดนะต้องรอดูมันจะหลุดไหมแต่มันก็ short จริงๆ short ไว้ตั้งแต่นี่เนี่ยมัน short ไว้ตั้งแต่แถว ตัวนี้จริงๆพอร์ตผมก็ short ไว้ตลอดนะ short ตั้งแต่เท่าไหร่อะ77,000 77,000แล้วก็มาปล่อยตอน 85,000ตอนนั้นก็ขาดทุนไปเยอะอยู่ขาดทุนเป็น$100แล้วก็มา short ใหม่แถว 90,000นะแต่ตอนนี้ short น้อยนะฮะอันนี้ก็ขึ้นมาจาก 90,000 ก็ขาดทุนไป 40 กว่า US นะอ่ะแต่ก็ short เรื่อยๆเนี่ยแหละนะเผื่อมันลงแรงนะ ก็ช่วยได้อีกทางหนึ่งอ่ะ ก็จะประมาณนี้พอร์ตของเรานะ ประมาณนี้นะ โอเค ขอบคุณที่ติดตามและรับชมคลิปนี้ชักชวนและการลงทุนแต่อย่างใดนะ ใต้คลิปจะมีลิงก์นะ เป็นการสนับสนุนช่องไปเทรดคริปโตอันดับหนึ่งโลก Binance แล้วก็ Binance ไทยนั่นเอง เจอใหม่ EP หน้าเจอใหม่ครับ บ๊ายบาย